ลูกกินยายากมาก ข้อที่ 1 เวลาคุณแม่พาลูกไปหาหมอนะ บอกคุณหมอเลยค่ะว่าหมอคะลูกของคุณแม่กินยายาก ขอยาที่รสชาติดีๆ และกินในปริมาณน้อยๆ ให้กับลูกคุณแม่หน่อยนะคะ อุปกรณ์ในการป้อนยา syringe หรือ dropper และสะดวกแล้วก็ชอบใช้ syringe มากกว่าจำนวน syringe หรือว่าจำนวน dropper นะคะควรจะมีเท่าๆกับจำนวนยาที่คุณแม่จะป้อนลูก เพื่อง่ายต่อการดูดยาเตรียมไว้ แล้วก็ง่ายต่อการที่จะป้อนยาลูกในแต่ละตัว baby ทารกแรกเกิดจนถึง 1 เดือนนะคะ ควรที่จะมีนะคะจุกนมสำหรับป้อนยานะคะ แล้วก็ใส่ syringe นะคะ ผ่านทางจุกนม แล้วก็ให้ลูกนะคะ ดูดยานั้นผ่านทางจุกนมนะคะ ก็จะง่ายต่อการป้อนยาลูก ซื้อมาเลยแล้วก็ใช้สำหรับในการป้อนยาโดยเฉพาะก็คือไม่เอาจุกนี้ไปให้ลูกกินนมนะคะเข้าไปในจุกนมนะคะ แล้วก็ให้ลูกดูดนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ลูกดูดนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ ค่อยๆ ปล่อยยานี้นะคะ ผ่านทางจุกนมก็คือลูกจะดูดนะคะ จุกนมนี้แล้วก็ได้ยาเนี้ยค่ะ ผ่านทางจุกนมนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ช้อนป้อน เพราะว่าการใช้ช้อนป้อนนะคะ จะทำให้ตัวยาค่ะ มีความที่แบบสัมผัสกับปากลูกนะคะ ลูกก็อาจจะไม่ให้ความร่วมมือ 3. ฝึกให้ลูกนะคะ มีความคุ้นชินกับการกินยาผ่านทาง syringe นี้ ในใช้ syringe นะคะ ดูดน้ำนมก็ได้ แล้วก็ลองป้อนนะคะ น้ำนมผ่านทาง syringe ทำให้ลูกมีความคุ้นชินในการที่จะกินยาในลักษณะแบบนี้ อย่าไปโกหกลูกเด็ดขาดเลยว่ายานี้อร่อยยานี้หวาน ถ้ารสชาติมันไม่ได้แบบหวานอย่างนั้นจริง ๆนะคะกินเข้าไปแล้วมันไม่ได้เป็นไปดังตามที่คุณแม่พูดไว้นะคะ ลูกเขาจะมีความที่แบบไม่เชื่อใจคุณแม่ 4. ถ้ายานั้นนะคะ รสชาติไม่อร่อยหรือว่าขมให้คุณแม่ใช้น้ำหวานเข้มข้น เช่น น้ำหวาน Hale's Blue Boy นะคะ ผสมกับยานั้นและป้อนให้ลูกกิน น้ำหวานนี้นะคะ ก็จะไปกลบรสชาติของยาดิ้นมากๆ แล้วเป็น baby ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ 1-2 เดือน คอตัวเพื่อไม่ให้ลูกดิ้นแล้วก็จัดท่านะคะ ให้ศีรษะสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็2นะคะถ้าคุณแม่ค่ะ มีผู้ช่วยเหลือในการที่จะให้ผู้จับนะคะ จับแขนจับขาลูกแล้วก็ประคองหน้าลูกไว้ แล้วคุณแม่ก็คือป้อนยาให้ลูกกิน อย่าลืมนะคะศีรษะสูงด้วยนิดนึง กับท่าที่3นั่นก็คือคุณแม่นะคะ จับลูกนั่งหน้าตักนะคะ มือข้างหนึ่งของคุณแม่ค่ะ รวบตัวรวบแขนลูกไว้ มืออีกข้างหนึ่งของคุณแม่นะคะ จับตรงบริเวณศีรษะนะคะ กดไว้เหมือนตอนที่คุณแม่นะคะ พาลูกไปหาหมอแล้วคุณหมอนะคะ ขอตรวจดูคอลูกท่าแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกคนนะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบป้อนยาให้ลูกลูกไม่ดิ้นนะคะ แล้วก็ยอมให้ความร่วมมือในการที่จะกินยานะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยงนะคะ การที่จะไปแบบไปบังคับลูกห่อตัวลูกนะคะ หลอกล่อนะคะ หมายถึงว่าคุณแม่ค่ะ อาจจะให้ลูกค่ะ นอนหัวสูงนะคะ แล้วก็อาจจะมีอีกคนนึงนะคะมาหลอกล่อเล่นกับลูกนะคะ หรือว่าเอาของเล่นนะคะ มาหลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และคุณแม่นะคะ ก็ค่อยๆ ป้อนยาลูกนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยเนาะประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แต่ว่าคือลูกเขาก็จะให้ความร่วมมือนะคะ 6 ป้อนยาลูกอย่างไรไม่ให้ลูกอ้วกหรือว่าแหวกดูดยาใส่ syringe นะคะ สอด syringe ยาเข้าข้างกระพุ้งแก้มคือตรงนี้ ค่อยดันยานี้เข้าปากลูกนะเลี่ยงการที่ใส่กระบอกยานะคะ หรือว่าใส่ลิงยาเข้าไปตรงๆ อาจจะทำให้ลูกค่ะอ้วกสวนออกมานะคะ